ถ้าคุณต้องการที่จะเท่าเทียมในระบอบเศรษฐกิจคือสังคมนิยม คุณเลือกเอาระหว่างว่าจนเท่ากันหรือว่าพอดีพอดีเท่ากันแต่คุณยังมีชนชั้นปกครองเพื่อจะควบคุมไอ้ความเท่าเทียมนั้นให้อยู่ได้แต่เท่าเทียมขนาดไหนแค่ไหนไม่รู้นะ
ครับ อืม
บางทีเราค้นคว้าประวัติศาสตร์เพื่อจะดราม่า
อืม
แต่คุณไม่ค้นคว้าประวัติศาสตร์เพื่อจะเอาความจริงอ่ะ
ศึกษาความจริงแสดงว่าอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นหนังสือที่ไม่ได้เป็นดราม่าแต่ว่ามันคือนิติวิทยาศาสตร์เลยก็ว่าได้
ที่ต้องอ่านนะเพราะว่ามันทำให้เราสองคนนั้นอยู่เนี่ยฮะกอดอกกันเนี่ยคิ้วขมวดกันเลยเนี่ย
มันเรียกกันมาเลย สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ LueCovery ครับวันนี้อยู่กับเราสองคนนะฮะผมอาร์ตณัฐิชาญครับ
ครับ ผมฟ้าครามครับ วันนี้ครับก็จะมาพูดถึงในหนังสือเล่มนี้ครับที่แขกรับเชิญของเราได้เขียนไว้ก็คือหนังสือเรื่องความจริงที่ไม่มีใครพูดนะครับกรณี 6 ตุลา 2519 นะครับคุยกับท่านนี้ครับพี่ปันดาพลหรือว่าพี่หมูครับอยู่ตรงนี้แล้วนะครับสวัสดีครับพี่หมูครับ
แน่อยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหหลากหลายเรื่องเลยนะ ที่เราคุยกันนะไม่ว่าจะเป็นประเด็นต่างๆเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนนั้นเนี่ยพี่หมูบอกว่า เหตุการณ์6ตุลาเนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่เรียกว่าสู้รบกันด้วยอุดมการณ์ ใช่ไหมฮะสู้รบกันด้วยอุดมการณ์แต่ว่ามันก็มีการที่
มีความรุนแรง
ในปัจจุบันนี้นำเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นน่ะ พี่หมูบอกว่าไม่ให้ใช้คำว่าบิดเบือนแต่ก็คือว่าเอามามันก็บิดๆนิดนึง
นำความรุนแรงตรงนั้นน่ะมา
มาฉายภาพอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่มุ่งหวัง
มันฉายภาพอีกครั้งหนึ่งเพื่อสร้างความชอบธรรม บางอย่าง
อะไรยังไงในปัจจุบันด้วย
ในเชิงการเมือง
พี่หมูคิดว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยที่พี่หมูเขียนอยู่เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยพอบอกแล้วไม่ว่าจะเป็นการกลับมานะครับของบุคคลในเหตุการณ์ของ14ตุลาที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ ตอนนั้นเนี่ย ก็มีอีกฝ่ายนึงที่บอกว่าเฮ้ยสถาบันเนี่ยเป็นคนที่ทำให้ บุคคลคนนั้นเนี่ยกลับมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ฮะนึกออกไหมฮะคือผมอยากจะให้มาปิดท้ายนะเพราะว่าเราคุยกันไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้ว กับหนังสือเล่มนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าคนที่จะอ่านเนี่ยจะได้อะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีข้อมูลต่างๆที่แบบไปสืบค้นมาได้อีกเนี่ยอะไรบ้างครับ
พี่คิดว่านะเพราะว่า คือมันตอบโจทย์ตัวเองที่สงสัยหนึ่ง
ครับ
คอนฟลิกต์เรื่องพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9กับจอมพลถนอม
ครับ
ที่วัดบวรเลยนั่นน่ะแม้แต่เรื่องของสมเด็จพระสังฆราชนะ
อืม
อันนี้ตอบโจทย์เรามีคำตอบให้ คอนฟลิกต์เรื่อง ทำไมจะต้องทารุณกรรมและศพพี่ย้ำมาทำไม
อืม
why อันนี้มีคำตอบทำไม
ครับ
แล้วก็ คอนฟ lict ที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นน่ะมันจะเป็นบทเรียนยังไง
อืม
บทเรียนยังไงให้คุณ
อืม
ทำไมถึงไอ้คอนฟ lict ตัวนั้นซึ่งมันเคยใช้ได้ผลในเวลานั้น
ครับ
มันเอามาใช้ซ้ำๆๆๆได้เรื่อยๆเพราะว่ามันไม่เคยถูกคลายปมเลย
เออ ครับ
อืม
ในหนังสือเล่มนี้จะมีคำตอบไหมครับว่าความเท่าเทียมไม่มีอยู่จริง
คำถามคุณก็ยากเหมือนกันนะ
คือว่าคุณจะเอาเท่าเทียมเรื่องไหนอะ
อ่าครับ
อืม
คือถ้าพูดถึงความเท่าเทียมนะ เท่าเทียมทางกฎหมายมีอยู่จริง
ครับทุกคนได้
แต่ปฏิบัติได้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
อืม
คุณจะเอาเท่าเทียมในความเป็นในความสามารถมีอยู่จริงไหม
ครับ อืม
แค่นี้คุณก็ตอบคุณตอบพี่ได้ไหมอะ
อืม
กฎหมายมีจริงแต่ในเรื่องความสามารถในเรื่องนู่นนี่นั่นอะมันมีอยู่จริงไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอุดมคติถ้าเราจะพูดถึงหลักความเท่าเทียม
ครับ
พี่มองว่าสิ่งที่มันเป็นไปได้ที่สุดคือความเท่าเทียมภายใต้กฎหมายการบังคับใช้กฎหมายที่มีมาตรฐานเดียวกัน
อืม
อันนั้นเป็นไปได้มากที่สุด
อืม
แต่ว่าอุดมการณ์ของคอมมิวนิสต์ที่บอกความเท่าเทียมในเรื่องชนชั้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของระบอบเศรษฐกิจ
อืมเนี่ย
ซึ่งถ้าคุณต้องการที่จะเท่าเทียมในระบอบเศรษฐกิจคือสังคมนิยม คุณเลือกเอาระหว่างว่าจนเท่ากันหรือว่าพอดีพอดีเท่ากันแต่คุณยังมีชนชั้นปกครอง
ครับ
เพื่อจะควบคุมไอ้ความเท่าเทียมนั้นให้อยู่ได้แต่เท่าเทียมขนาดไหนแค่ไหนไม่รู้นะ
อืม อืม
แต่ถ้าหากว่าคุณไปศึกษาโดยระบบของมันจริงๆอ่ะ
ครับ
คนคือเครื่องจักรอ่ะ ซึ่งคุณจะต้องคัดคุณภาพคุณมีเรื่องอาจจะโยงไปถึงพันธุกรรมด้วยอะไรอย่างนี้นะ
อืม
คือคนคือทรัพยากรชนิดหนึ่ง mechanic แบบหนึ่งคุณจะเอาไหมล่ะ กับทุนนิยมซึ่ง ถ้าหากว่าระบอบ
ฮะ
มันเอื้อให้คนมีโอกาส มันจะมีความหลากหลาย
อืม
คุณอาจจะไม่ฐานะไม่เท่ากัน
อืม
ครับ
แต่คุณอาจจะมีความสุขได้เท่ากัน
อืม
ความสุขนั้นไม่ใช่ความสนุกนะ คือมันคนละแบบไง
ครับ
คุณก็ต้องเลือกเอาเพราะนั้นความเท่าถ้าอยากได้ความเท่าเทียมตามแนวคิดของสังคมนิยมคุณต้องไปศึกษามันให้ชัดเจน
อืม อืม
ว่าความเท่าเทียมที่ว่านั้นหมายความว่าอย่างไร
หนังสือเล่มนี้จะมาใช้ ขับเคลื่อนในสังคมปัจจุบันได้ยังไงบ้างครับ
คือถ้าหากว่าเราอ่านด้วยคือถ้าเราเอาคติเราออกนะ
ครับ
แล้วคุณต้องการที่จะ ตาสว่างด้วยตัวคุณเอง คุณก็มองมันเป็นอีกซอสหนึ่งของข้อมูล
อืม
อืม
แล้วคุณก็เอาตัวตนของคุณออก
อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นทุนนิยมคุณจะรักเจ้าคุณจะเกลียดเจ้าคุณอยากจะเอาตัวตนของคุณออกแล้วคุณอ่านมันตามที่มันเป็น
อืม ครับ
แล้วมันจะให้ความรู้
อืม
ความเท่าเทียมผมถามอย่างนี้แล้วกัน ถ้าในสมัยก่อนที่คิดเนี่ยความเท่าเทียมก็คือต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นก็จะต้องไม่มีคนที่ใหญ่กว่าสูงกว่าหรืออะไรเงี้ยก็เลยไปกระทบกับทางสถาบันพระมหากษัตริย์ถูกต้องใช่ไหมครับ
มันไม่ใช่แค่นั้นคือมันเป็นทฤษฎีของเขาเลย
อืม
ทฤษฎีของคอมมิวนิสต์ทฤษฎีมันเป็นระบบระบอบหนึ่งซึ่งเขากำหนดทฤษฎีตัวนี้ขึ้นมา
อืม
ซึ่งจริงๆแล้ววิวัฒนาการของมันพัฒนาการของมันเนี่ยมันมาจากปัญหาเรื่องปฏิวัติอุตสาหกรรมเกิดชนชั้นแรงงานเกิดนายทุนเกิดความต่างระดับของรายได้เยอะ สังคมเดิมมันเป็นเกษตรกรรมถูกไหมการเฉลี่ยของความยากจนของความอดอยากมันจะค่อนข้างเกลี่ยเพราะคนหากินเองได้แต่
ครับ
อืม
พอเข้าสู่เพราะว่าเทคโนโลยีมันพัฒนาเกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมมันเกิดชนชั้นขึ้นมาสองชนชั้นในฝั่งตะวันตก ไอ้ตัวนี้มันเป็นต้นกำเนิดของความคิดเรื่องสังคมนิยมเรื่องความเท่าเทียม
อืม ครับ
อืม
ไอ้ตัวนั้นแหละเพราะนั้นเนี่ยไอ้ทฤษฎีตัวนี้ ของรัสเซียเนี่ยนะแล้วมันก็มาของไทยที่มีความเชื่อ6อย่างที่คุณต้องล้มเพราะว่าตัวนี้มันทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมของระบบเศรษฐกิจ
อืม
มีอะไรบ้างครับหกอย่าง
ครับ
หนึ่งสถาบันกษัตริย์ที่สุดท้ายเลยนะ
นั่น
อันที่หนึ่งนี่คือชนชั้นคือเจ้าของอะความเป็นเจ้าของ
แต่สำคัญสุดเลยนะฮะ
นายทุนอะไรพวกนี้
เอาเป็น
นายทุนอะแล้วก็เท่าที่พี่จำได้นะ กองทัพ
อืม
เพราะว่ามันเป็นชนชั้นไง
อื้อหือชัดเจน
ครับ
พ่อค้านักธุรกิจ
นายทุน กองทัพพ่อค้า
นักบวช
อืม
โอ้โหศาสนา พระมหา
สถาบันพระมหากษัตริย์
โอ้โห
ครับ
ครบเลย
พวกนี้ต้องทำลายให้หมดนี่พี่ไม่ได้พูดว่ามันดีหรือไม่ดีนะแต่เป็นระบบวิธีคิดของเขา
อ่า วิธีคิดของเขาคืออุดมคติ
ถ้าคุณเลือกวิธีนี้นั่นคือเหตุผลที่คุณต้องทำลายตรงนี้หมด
ทำไมต้องมาเป็นแบบนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในความที่พวกฝ่ายขวาก็ตามเนี่ยที่เราไปตีตราเขาว่าฝ่ายขวาเนี่ย
ครับ
ไอการที่เขารักษาระบบของเขาตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่ว่าเป็นไม่มีสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลังไม่ใช่วิธีคิดของเขาเนี่ย
อื ม
มันคือเรื่องของความมั่นคง มันไม่ได้จุดกำเนิดมันไม่ใช่ว่าจะเป็นไม่มีกระดูกสันหลังกับเจ้าไม่ใช่เจ้าเป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงในแนวคิดของฝ่ายที่มันเป็นทุนนิยมฝ่ายขวามาตั้งแต่ต้น
อืม อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้โจทย์ที่คุณมาบอกว่าคนไทยโง่ เจ้านู่นนี่เนี่ยบางทีมันเป็น relationship บทบาทของกษัตริย์กับประชาชน
อืม
ซึ่งรัชกาลที่9ทำมาไง
ครับ
แล้วคนเนี่ยก็คือไปรักรัชกาลที่ 9อันนี้คนละเส้นกับการต่อสู้ในเรื่องความคิดเรื่องความมั่นคง
อืม ความคิดเรื่องลัทธิ
อืม
ในภาครัฐเนี่ย คือกลุ่มทหารเอางี้ดีกว่ากลุ่มทหารจริงๆนี้เนี่ยที่เขาคงสถาบันพระมหากษัตริย์เขามองในแค่ความมั่นคง
อืม
ไม่ใช่เพื่อกราบไหว้
และนี่ก็คือความจริงนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นึงครับช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อครับ
เข้าใจละ ครับผม
เปิดพรีออเดอร์ หนังสือความจริงที่ไม่มีใครพูด หนังสือกำจัดอาชญากรวิชาการลำดับที่2และ3ที่จะลบความลวงครั้งใหญ่ให้หายไปตลอดกาลได้แล้ววันนี้
กลับเข้าสู่ lueCovery ในเบรกที่2นะครับยังอยู่กับพี่หมูปันดาพลนะครับเมื่อสักครู่พี่หมูบอกว่าเข้าใจไหมเนี่ยโหผมก็ตกใจเลยนะครับ
แล้วคุณเข้าใจหรือยัง
ก็ต้องเข้าใจแล้วนะ
ไม่แต่คืออย่างหนึ่งนะพี่หมูผมอยากถามแบบนี้ครับว่า ถ้าเกิดว่าคนที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะฮะ มันจะมีเหตุการณ์ต่างๆที่อยู่ในนั้นแล้วจะได้เข้าใจไหมว่าคือเหตุการณ์เนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาบันทึกเรื่องราวในประวัติศาสตร์แล้วมันจะไม่ได้มีแค่สมมติผมกับคุณฟ้าครามเราขัดแย้งกันแต่อย่าลืมนะว่ามันจะมีคนที่เข้ามาแทรกแซงเล่มนี้จะได้เห็นเป็นตัวอย่างไหมครับว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยจะได้ศึกษาเรียนรู้ยังไงกับอดีตที่ผ่านมาของ6ตุลาเนี่ยครับ
มากด้วย
ก็อาจจะเห็นนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าในภาพวันที่6ตุลาใช่ไหม
ครับ
เราเห็นแต่ภาพม็อบต้านถนอมอ่ะแต่จริงๆตรงนั้นเนี่ยโหมากันครบนะเหมือนองค์ประชุม <laughs> มากันโดยไม่ได้นัดหมายอ่ะทุกสายอ่ะทุกสายมาอยู่ตรงเหตุการณ์ที่ธรรมศาสตร์กลุ่มคนที่ไปทำหน้าที่
ตรงนั้นเลย ครับ
คือการเขาเรียกว่าปราบคอมมิวนิสต์อันนี้ก็กลุ่มหนึ่งที่ว่าคิดว่าไปปราบคอมมิวนิสต์
ครับ
แล้วก็ไอ้กลุ่มหนึ่งที่แบบแค้นฝังหุ่นไปตั้งแต่เหตุการณ์ถังแดง
อ่า
คือล็อกเป้าไว้เลยว่าพวกนี้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็มาเพื่อจะอาศัยสถานการณ์นี้เปลี่ยนตัวรัฐมนตรี
อืม ครับ
เพื่อเพราะเหตุเพราะผลประโยชน์ใน ทรัพยากรธรรมชาติบางอย่าง
วิ
แล้วก็มีโอ้สารพัดแล้วก็มีพวก <laughs> แล้วก็มี ยังรวมถึงกลุ่มของจอมพลถนอม
อืม
ที่ต้องการจะสู้กับกลุ่มอำนาจใหม่ไง
ครับ
คือตอนนั้นนะครบองค์ประชุมในวันที่6ตุลา
อืม
ถ้าสังเกตดูเนี่ยเวลาคนพูดถึง6ตุลาเนี่ยอย่างที่พี่เน้นในเรื่องภาพจำไอ้ ทำคิดต่างผิดถึงตายอ่ะ
ความรุนแรง
ซึ่งมันไม่ใช่พี่ในความเห็นส่วนตัวนะจากที่ศึกษาเนี่ย มันคือ message เฉยๆ message ว่าคือเราเคยทำคดีฆ่าหันศพ
ครับ
ของปราบพ่อ เคยทำไมเขาต้องฆ่าหันศพ ไม่ใช่ว่าเป็นการทิ้งศพง่ายแต่เป็นการส่งสัญญาณว่ามึงจะโดนแบบนี้
มันมีอะไรมากกว่านั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการทารุณกรรมศพเนี่ย
อ่า
มันเป็นสัญญาณที่ส่งไปถึงฝ่ายที่เขาต้องการส่งอะว่า
ครับ
จะโดนแบบนี้
อืม
แล้วถ้าสังเกตเนี่ยนะภาพนี้เนี่ยมันสามารถหลุดออกไปคือ14ตุลาเนี่ยนะภาพถูกเก็บขึ้นเยอะมากนะ
ครับ
ภาพพวกนั้นไม่มีนะถูกเก็บขึ้นมากเลยนะแต่6ตุลานี่ภาพมันรอดไปได้แล้วออกไปทั่วโลก
อืม อืม
คุณเข้าใจไหมออกไปทั่วโลกในขณะที่สถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย
ฮะ ครับ
สหรัฐแม่งเสียเปรียบอยู่
นี่มันมีสถานการณ์ global politics ด้วย
ถูก
อืมเราจะได้เห็นไหมครับว่าในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยหนังสือเล่มนี้จะบอกไหมครับว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้น
เพราะนั้นเนี่ย ความสูญเสียที่เกิดขึ้นน่ะเหรอ คือพี่ไม่อยากจะเบลมใครว่าบิดเบือนประวัติศาสตร์ไงแต่แบบว่า
ครับ อืมฮะ
บางทีเราค้นคว้าประวัติศาสตร์เพื่อจะดราม่า
อืม
แต่คุณไม่ค้นคว้าประวัติศาสตร์เพื่อจะเอาความจริงอ่ะเพื่อให้มัน
ศึกษาความจริง ครับ
เป็นตำราสำหรับคนรุ่นหลังเป็นบทเรียนว่าอ้าวคนมาอ่านเฮ้ย
อืม อืม
รัฐทำแบบนี้มันเกิดผลแบบนี้เอ้ยไอ้ฝั่งนี้ต่อสู้แบบนี้มันเกิดผลแบบนี้
ครับ อืม มันเกิดผลแบบนี้ครับ
อืม
เป็นบทเรียนแล้วก็อ๋อเขาใช้วิธีนี้ปลุกระดมนะเขาใช้
อืม
fake news ผ่านหนังสือพิมพ์อย่างนี้นะ
ฮะ
มันไม่เคยเกิดบทเรียนตัวนั้นไง
ครับ
อะไร
ความตรงนี้มันถึงมาซ้ำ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 อยู่เนี่ย
เออก็นี่ไงก็เหมือนกับในยุคปัจจุบันไงอยากจะเปลี่ยนแปลงจริงๆกับสังคมให้บอกว่าประชาชนจะกินดีอยู่ดีแต่สุดท้ายแล้วนำประวัติศาสตร์นั้นมาใช้ให้เกิดเรื่องดราม่า
อ่า อืม ดราม่าแล้วก็เอาข้างตัวเอง
เกิดกลุ่มก้อนอะไรขึ้นมาแต่ไม่ได้ศึกษาด้วยความเป็นจริง
อืม อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พี่มีอันหนึ่งพี่ยังศึกษาคาอยู่นะ
ครับ
คือในภาพเผาเนี่ย มันมีเนี่ยคือพี่สังเกตดูว่าคนที่ไปทำรุนแรงในวันนั้นเนี่ยแต่ละคนมันจะมีม้วนหนังสือพิมพ์อยู่ในมือหลายคนเลยอ่ะ
ครับ อ่า
พี่ก็สงสัย
ว่ามันคืออะไร
มันเป็นหนังสือพิมพ์อะไรตอนแรกก็นึกว่าเป็นดาวสยามที่ว่า แขวนคอปรากฏว่ามันมีภาพอยู่ภาพหนึ่งที่เขาเผาศพแล้วมันมีม้วนหนังสือพิมพ์ที่ยังไม่เผาอ่ะอยู่ตรงนั้นพี่ไป
ครับ อืม
อืม
ขยายมันดูมันเป็นพาดหัวข่าวว่า ให้รัฐบาลสั่งให้ใช้จัดการเด็ดขาดหรืออะไรก็หรือจำไม่ได้แล้วเนี่ย
อืมอืม
อืม
คือเป็นพาดหัวอันหนึ่งอะที่สรุปความว่าให้จัดการขั้นเด็ดขาดไฟเขียวเนี่ย
อืม จัดการ
แต่พี่รู้สึกว่าไม่ใช่
พี่ไปค้นดู
อืม
ว่าหนังสือพิมพ์น่ะ 4 5 6เลยนะ
ยังมีไหม ครับ
ไม่มีพาดหัวข่าวอันนั้น
อื
อ๋อ
แต่อันนี้พี่ยังสรุปไม่ได้นะเพราะ
ม
ก็คือถ้าเกิดว่าเราสันนิษฐานก็เหมือนกับ
ว่า
มันมีข้อเอะใจ
ว่าอันนั้น มันอาจจะมีการดัดแปลง
อืม
ไม่รู้เพราะว่ามันเป็นข้อสันนิษฐานได้หลายแบบ
อืม
อันที่หนึ่งเนี่ย คือหนังสือพิมพ์วันที่6 7ใช่ไหม
ครับ
5 4 5 6 7 กับ 8เนี่ยมันจะหายไปทุกฉบับเลย มันหายไปเลยไง
ครับ
หาไม่เจอใช่ไหม
อืม
เพราะนั้นเนี่ยไอ้พาดหัวตัวเนี้ยสมมุตินะว่า มันเป็นพาดหัวที่เกิดขึ้นในวันที่7วันที่ 8แสดงว่าการเผาศพวันนั้นไม่ใช่เกิดวันที่6
ครับ อื
อืมมันไม่ make
ม
อันนี้แบบหนึ่งกับอันที่สองคือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดในวันที่6จริงแต่ว่าพาดหัวหนังสือพิมพ์อันนั้นมาจากไหน
sense อะไรอย่างเงี้ย อืม
อืม
ทำไมมันไปอยู่ในมือมันมีอยู่ในกลุ่มคนกลุ่มเดียวหรือเปล่า
อืมนอกนั้นไม่มี
ครับ
ทำไมสาธารณะที่ทั่วไปมันถึงไม่มีพาดหัวอันนี้
อืม
อืมโอ้แสดงว่าอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นหนังสือที่ไม่ได้เป็นดราม่า
มี อืม
แต่ว่ามันคือนิติวิทยาศาสตร์เลยก็ว่าได้
อืม
ที่ต้องอ่านนะเพราะว่ามันทำให้เราสองคนนั้นดูเนี่ยฮะกอดอกกันเนี่ยคิ้วขมวดกันเลยเนี่ยอืมนะครับต้องเคลียร์มันต้องเคลียร์กันเรื่องพวกเนี้ย
<laughs> มันเรื่องกันไหมเลย เออ ครับ
ฟังแล้วเริ่มรู้สึกอยากอ่าน
ใช่
ผมขอเลยแล้วกันครับ
ขออะไร
หนังสือ
อ๋อ จะมีการในนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ครับ
มีพิมพ์อะไรยังไงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับต้องคอยติดตามยังไงบ้างครับ
ก็เขามี pre-order
มี pre-order
อ๋อ pre-order
ค่ะของลือเพจลือ
อืมเพลือต้องคอยติดตาม
ก็พิมพ์แสดงความสนใจกันเข้ามาก่อนนะครับใครที่สนใจก็พิมพ์กันเข้ามา
อืม
พิมพ์เข้ามาเลยนะครับ
ครับ
ก็ถูกแล้วไงเผื่อคนดูในออนไลน์ไงคุณมันอะไร
ไม่แต่ ว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะขายของนะพี่อยากให้อ่านในแง่ที่ว่า
อ่ะ
อืม
คือเราคือ มันค่อนข้างจะครบอ่ะคือเราเอาตรงนี้มาเราคุณเชื่อไหมว่าตอนที่เขียนเนี่ยนะ
พี่มันปูทางมาเลิศขนาดนี้แล้วมันต้องปิด
จีนะ
นะมันต้องมีนิดนึงพี่
อ๋อไม่ก็นี่ไงปิดแล้วไง
เพราะว่ามันต้องมี call to action
อืม
เชื่อผม มาถึงขนาดนี้แล้วข้อมูลมันดีมากพี่
ไอ้ปิดว่าไงอ่ะ
จัดได้ไม่เป็นไรก็เนี่ยเดี๋ยวผมชี้นำให้
อ่ะแล้วเดี๋ยวถามอ่ะเดี๋ยวกูตอบกูชี้นะไหมอ่ะ เริ่ม
นะครับ ก็ฟังมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะคือผมอยากได้หนังสือครับพี่
ครับ
อ๋อสั่งซื้อได้ค่ะที่ลือมันเป็น pre-order
อ๋อ pre-order
คนอื่นสั่งซื้อแต่ผมขอเลยนะครับ
อ๋อได้ค่ะถามมูลนิธิลือ
<laughs>
แล้วก็ใครที่
สนใจ
สนใจนะครับก็ถ้าอยู่ใน
นะ
channel ไหนก็ตามก็พิมพ์คำว่าสนใจกันเข้ามาให้เราได้รู้
pre-order มาแล้วกันติดต่อไปที่เพจลือนะครับลือได้เลยนะโอเคแล้วก็ผมมองอย่างนี้ฮะสิ่งหนึ่งที่เมื่อกี้นี้นะครับพี่หมูพูดมาน่าสนใจครับก็คือเรื่องราวการศึกษาในประวัติศาสตร์นะครับถ้าเกิดว่าจะให้ประวัติศาสตร์นั้นเป็นประโยชน์ต่อปัจจุบันอย่านำข้อมูลนั้นมาศึกษาแล้วก็ทำให้เกิดแค่เพียงเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นแต่อยากให้เอาข้อมูลจากประวัติศาสตร์นั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์จริงๆกับณปัจจุบันศึกษาไว้นะ
pre-order มาแล้วกัน ใช่ลือได้เลย ครับ อืม อืม ถูกต้อง
แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกอย่างนะครับมีเหตุมีผลครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะต้องลงไปศึกษาครับว่าข้อมูลต่างๆที่เข้ามาอย่างมากมายโดยเฉพาะยิ่งในปัจจุบันนี้เป็นโลกโซเชียลแบบนี้ฮะข้อมูลต่างๆที่เข้ามานั้นจะต้องมีการคัดกรองฮะว่าคือข้อเท็จจริงหรือไม่ผมเชื่อว่าใครที่ได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มนี้จะได้รู้เรื่องในความเป็นจริงอีกหลากหลายมากมายนะครับว่าในอดีตเกิดอะไรขึ้นและปัจจุบันหากมีกระบวนการซ้อกร่อนบอลทำลายชาติหรือว่าเป็นกระบวนการที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริงนั้นเขาใช้วิธีการที่จะเล่าเรื่องในอดีตและให้พวกเรานั้นคิดไปอีกแง่มุมหนึ่งในปัจจุบันได้อย่างไรบ้างอันนี้ต้องคอยติดตาม
อืม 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 ต้องคอยติดตาม
นะครับวันนี้ขอบคุณพี่หมูเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาของ lueCovery นะครับหมดเวลาลงแล้วครับผมและคุณฟ้าคามนะครับพร้อมกับพี่หมูต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ